สวัสดีครับผมมื้อนี้ มื้อนี้มา เบิ่งสวน บ่แม่นสวนนะครับยางนาปลูกไว้ประมาณจักร้อยต้นนี่แหละ ไว้แต่เดือนแต่ปีกายแล้วครับ น้อยๆครับหม้องนี้ที่ติดห้วยครับ อยู่ติดห้วย ตบชวาครับเต็มห้วยเลยครับ คนลงได้ครับบ่จมแน่นอน นี่ต้นยูคาครับแต่โดนแล้ว ไปครับมื้อนี้พาเบิ่งยางนาครับผม ปลูกไว้ร้อยต้นต้นนี้ตายครับหนึ่ง รอดแล้วครับ อายุประมาณ อ่าสี่ประมาณแปดเดือนครับปลูกไว้นี่ แปดเดือน ตายสองตายสามตายสี่ ตายสี่ต้นแล้วครับอาจจะห้าหก ปลูกร้อยต้นแล้วมานับเบิ่งต้นตายกันครับ ว่าสิตายจากต้น ต้นต้นต้นนั้นก็ตายห้า ตายอาจจะบ่รอด แบบนี้รอดแน่นอนครับ สูงเพียงเข่าแล้วครับ ตัวนี้ มีตัวใหญ่ฝั่งพู้นที่ตัวใหญ่ ตัวนี้บ่ค่อยถึกน้ำ บ่ทันได้มาสูบน้ำใส่บ่รู้สิได้มาสูบบ่มื้อนี้ โอ้หม้องนี้อยู่ใกล้ต้น ใกล้ต้นยูคาครับ ติดต้นเลยนี่เหง้ายูคาเลยนี่ ตัวนี้ใกล้คักนี่ เอาไผสิเก่งกว่ากัน ตายหลายอยู่ครับ นะครับ ไว้มาสูบน้ำใส่เถอะ อืมจะมาเฮ็ดหยังมัน มันจะโซนนี้งามครับโซนนี้งามกว่า ประมาณแปดเดือนครับที่ลงดิน ลงดินประมาณแปดเดือนต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่ครับ ต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่ มันก็ติดไปแล้วล่ะครับเนี่ยพวกนี้ ตรงนี้ก็เป็นนาครับ เกี่ยวข้าวแล้วแต่สองไร่นี่บ่ทันได้เกี่ยวทั้งนั้นเกี่ยวเบิดแล้วครับ ข้าวนาปัง กล้วยกอไผ่นี่ก็น่าจะเป็นกอไผ่ แต่โดนแล้วไผ่ธรรมชาติบ่ได้ปลูกครับ เพิ่นเทื่อแต่ปลูกไว้แต่โดนแล้วล่ะ อ้าวฝั่งนี้บ่มีอั่นผักตบฝั่งนี้มีแต่จอก ห้วย นี่ครับห้วยเฮ็ดจั่งใดน้ำ น้ำบ่เคยขาดครับอยู่นี่ น้ำไม่เคยขาด เนี่ยต้นลำไย นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับนี่ เจ็ดโมงกว่า วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ข้างหลังผลวิวภูเขาครับ ล้อมรอบด้วยภูเขา มีสวนหนึ่งที่เพิ่นปลูกไว้ห้วยคือกันครับลงย่างไปใต้นี่แหละหน้าทงหนึ่งพู้นลงไปไกลๆเติบอยู่ครับเห็ดเพิ่นเกิดแล้วครับเพิ่นปลูกได้สี่ห้าปี แต่ก็ยังบ่ได้ไปเบิ่งของเพิ่นจักเทื่อ ฝั่งนั้นเพิ่นปลูกกอฮวกครับ ไม้ไผ่ฮวก ไผ่รวก ใช้ลำและกินหน่อครับแซ่บ นี่พ่อเพิ่นก็ปลูกไว้อยู่ริมห้วยนี่ครับ ประมาณจักสิบกอนี่แหละ ลูกค้านี่เพิ่นว่าสิเอาลงเพิ่นก็ยังบ่มีเวลาเพิ่นว่าสิเลื่อยครับ โอเคครับผมมื้อนี้พามาเบิ่งส่ำนี้ครับ อ่าลืมบอกไปว่าตรงนี้อยู่ นาอยู่อั่นบ้านอยู่ชัยภูมิเด้อครับ อีกหม้องหนึ่งที่ปลูกใหม่นั่นอยู่อุดร ตรงนั้นเก้าไร่ ตรงนั้นปลูกใส่หน้าแล้งเลยครับ ตายก็หลายแล้ว บ่เป็นหยังครับ ตัวตายก็ตายไป แล้วค่อยซ้ำเอา ถ้าใครอยากเบิ่งอยู่อุดรที่ผมปลูกไว้ใส่แล้งครับ อยากรู้ว่ารอดบ่รอดครับ ไล่เบิ่งคลิปวิดีโอก่อนๆหน้านี้ครับผม สวัสดีครับ